อู้ เอวลั่นแบบเอวลั่นว่าเข่าลั่นมาก อันตันของพอจริง
ครบแล้ว
ไม่ ข้างบน
ไม่มีขาสวย
สวัสดีค่ะสันโลก เพลงขาวเนียนมากฮะ เพลงไหนวะ
ถึง
เข้ามาถึงค่ะ
ดูปากมันดิ
<laughs> ควรเติมใช่ไหม เบื่อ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 
เบื่อ
ฉันโคตร
ฉันโคตรเบื่อ
อยากเห็นฝ่าเท้ามาวันเนี้ย เต็มเต็มแล้วเนี่ย เขา ฉันว่า ดี หนูสูงเท่าไหร่คะ สูงประมาณ165ค่ะ แต่ให้เก็บ เป็นความลับพี่เก่งสวัสดีค่ะ อย่าบอกแฟนเรานะว่าวันนี้ได้มาเที่ยวกับเธอ ปากมีเสียง ไม่ไรไม่โทษแล้วไม่รับสายวันนี้ขอเมามา นี่ห่าวชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ได้ แบทแมนสวัสดีค่ะ Hello สวัสดี user ทุกคนด้วยนะคะ